ตอนเช้าวันอังคารจ้า มากินข้าวกับหนูเมย์พาเพลินนะจ้า วันนี้
บรรยากาศเริ่มมาสดใสขอให้เป็นวันที่ดีค่ะ
ผัดฟักทองเต็มถ้วยเลยผัดฟักทอง ใส่หมูใส่ไข่
ตักใส่ปลาว่าขวดอะไรไหม
เสียงน้องห่านก็ร้อง ทักทาย
ตักใส่แล้วแล้วเลยไปยืนเบิ่งของคนยืนเบิ่งกัน วันนี้เอาไม่เย้ยี่ละ
กินข้าวที่โรงอาหารที่ทำงานเหมือนเดิม
เย้ไม่เรียนนะ
เสียงน้องห่านอยู่ใกล้ๆร้องทักทาย
ตอนนี้ จ่อยแรงมาแรงหลังเลย แกก็เปิดเนี่ย จ่อยไม่จ่อยกันแล้วสร้างแม่มัน
ฟักทองมันมัน ฝากติดตามหนูเมย์พาเพลินด้วยนะคะ ช่องน้อยๆ
ดีใจเหรอป้า
ที่โรงอาหาร ข้างๆน้องห่านอยู่
ผัดถั่วน่าทานมากค่ะ สวยงามบรรยากาศดีขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ
ตอนเช้ากินข้าวได้เยอะมาก ตอนเที่ยงไม่ค่อยหิว
สุขสันต์วันอังคารขอให้เป็นวันที่ดีมีความสุขค่ะ
ตอนเช้ากินข้าวอร่อย เต็ม เต็มถ้วยอ่ะ
ดีใจไหมเลยวันนี้ ดีใจเหรอ ดีใจปะล่ะ ดีใจ
ดีอย่างหนึ่ง ทำงานที่ทำงานอยู่ เลี้ยงข้าวฟรีสามเวลาเลยจ้าเพื่อนๆ ประหยัดไปอีกเยอะ
เรื่องเงินหลาย เฮ้ย ไอ้ก๊อก
ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ